สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเสียงชายแดนเสียงตชด ทาง เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยห้า ตชดจังหวัดยโสธร พันตำรวจเอกรินวัฒน์ภูวัฒนติการผู้กำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ ยี่สิบสอง อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี ทำหน้าที่ผู้อำนวยการสถานีมองนี้ไปพร้อมกัน มอบความสำคัญให้ผมธิติพันธ์ทองดีเจริญชัยทำหน้าที่ดำเนินรายการนะขอรับ เสียงตชดตำรวจป่าผู้ภักดีห้าช่วงรายการหนึ่งภาพเก่าเล่าความหลังวันนี้ผมจะพาไปเรียนรู้ ประเพณี ฮีตสิบสองครองสิบสี่ของพี่น้องชาวอีสานนะครับว่ามีอะไรบ้าง สองเสียงชายแดนเสียงธรรมตำรวจป่านำเสนอข้อคิด มีข้อคิดดีๆมาฝากสามตระเวนข่าวชาวตชดข้อคิดข้อเขียนบทความชี้แนะชี้นำทางสังคม นำมาเสนอในช่วงนี้สี่ข่าวทั่วทิศฮิตทั่วไทย แล้วก็ไปถึงช่วงที่หาเห็ดอยู่เห็ดกินอย่าลืมช่วยกันกดติดตาม Facebook เสียงชายแดนแฟนเพจและก็ Facebook กลุ่มศูนย์ข่าวชาวตชดเรามีข่าวใหม่เกี่ยวกับการรับสมัครให้ทุกวันเลยอย่าลืมเข้ามาเป็นเพื่อนกันที่ Facebook กลุ่มศูนย์ข่าวชาวตชดนะครับ ความอยู่รอดของชาติและความผาสุกของประชาชนอยู่เหนือชีวิตและความเหนื่อยยากของตำรวจตระเวนชายแดน รายการนี้เป็นรายการประชาสัมพันธ์หน่วยงานนะครับจากกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนสำนักงานใหญ่พญาไทกรุงเทพมอบหมายภารกิจให้ตชดสองสองอุบลราชธานีทำหน้าที่ผู้ดำเนินรายการนะครับ มื้อนี้ก็เช่นเคยนะครับมาถึง ประเพณีชาวอีสานฮีตสิบสองของสิบสี่รายการของเฮาเนี่ยก็รายการเว้าจาภาษาอีสาน ผสมปนเปกันไป คำว่าประเพณีความหมายของประเพณีคืออะไร ก่อนที่จะไปลงในรายละเอียดประเพณี ฮีตสิบสองของสิบสี่นะครับ มารู้ความหมายเสียก่อนว่าประเพณีหมายถึง กิจกรรมที่มีการปฏิบัติสืบต่อกันมาเป็นเอกลักษณ์ ต้องใช้คำว่าสืบต่อกันมานะครับถึงจะเรียกว่าประเพณีจะมีแค่หนึ่งปีสองปีมายังไม่ใช่ครับต้องสืบทอดมาเป็นเวลาหลายปี และมีความสำคัญต่อสังคม โดยภาพรวมนะครับต้องมีความสำคัญต่อสังคม อันเป็นบ่อเกิดของวัฒนธรรม ของสังคมและก็เชื้อชาติต่างๆอย่างเช่นว่า ประเพณีการแต่งกายของเผ่าภูไทย ของพี่น้องเผ่าเยอชาวศรีสะเกษ ภาษาวัฒนธรรมศาสนาศิลปกรรมกฎหมายความเชื่อคุณธรรมและก็มีปัจจัยอีกหลายอย่างนะครับจนกลายมาเป็นประเพณีประจำชาติประจำถิ่น และก็ถ่ายทอดกันมาโดยลำดับอันนี้แหละครับเขาเรียกว่าเอกลักษณ์ที่มีการสืบทอด มีการปฏิบัติสืบทอดกันมาหลายฝ่าหลายปีครับ ที่สำคัญก็มีการอนุรักษ์ไว้ โดยอาจเกิดจากการเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาอย่างเช่นว่าประเพณี ประเพณีต่างๆประเพณีกินดองประเพณีบุญบั้งไฟ ได้รับอิทธิพลมาจากสิ่งแวดล้อม สิ่งแวดล้อมก็คือสิ่งที่อยู่รอบตัวเราสิ่งแวดล้อมภายนอกดินลมฟ้าอากาศนี่แหละ และก็สังคมผู้คนนี่แหละครับ เอาแบบปฏิบัติหลากหลายเข้ามา ผสมปนเปกันไปในการดำเนินชีวิตดำเนินประเพณีจึงเรียกได้ว่าเป็นวิถีแห่งการดำเนินชีวิตของคนในสังคมนั้นๆ ส่วนประเพณีสิบสองเดือนของพี่น้องชาวอีสานเพิ่นเอิ้นฮีตคองนี่แหละครับ กิจกรรมที่ประพฤติ และก็มีการปฏิบัติสืบต่อกันมาเป็นเอกลักษณ์และก็มีความสำคัญต่อสังคม เป็นบ่อเกิดแห่งวัฒนธรรมของชนชาวอีสาน ทำให้คนอีสานสามารถทำกิจกรรมโดยการทำบุญร่วมกันได้ ซึ่งจะมีพิธีกรรม สำคัญ เกิดขึ้นในแต่ละเดือนในหนึ่งปีก็มีสิบสองเดือนแต่ละเดือนแต่ละเดือนแต่ละเดือน อีสานก็จะมีพิธีกรรม ล้วนมีความหมายล้วนมีความเชื่อของชนชาวอีสานที่ปฏิบัติสืบต่อกันมาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษแล้วก็มีการสืบทอดนี่แหละครับมีการสืบทอดนะเขาเรียกว่าประเพณี ถ้าไม่มีการสืบทอดก็คือจบไปเลยนะ จะไม่ใช้แล้วนะครับคำว่าประเพณี สืบทอดกันมาเป็นช่วงๆตั้งแต่สมัยโบราณจนถึงสมัยปัจจุบันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยตามสภาพแวดล้อมในสมัยนั้นๆแต่ก็ยังคงความเป็นชาวอีสานอยู่นั่นแหละครับคือประเพณีครับผม มาถึงช่วงที่สองจากทางรายการข้อคิดในช่วงนี้เป็นข้อคิดในการพัฒนาชีวิตคำว่าพัฒนาชีวิตก็คือการไม่หยุดนิ่ง ถ้าเราหยุดนิ่งมันก็อยู่กับที่แล้วก็จะตกต่ำลงมาการพัฒนาก็คือนำเรื่องราวต่างๆที่เราไปพบปะพบเห็นนำมาบอกกล่าวเล่าแจ้ง คนเกิดก่อน ย่อมรู้อะไรดีๆมากกว่าก็นำมาบอกมากล่าวกัน สิ่งเหล่านี้เขาเรียกว่า คำสอนจากทางสังคมนะครับข้อคิดสะกิดใจต่างๆ ตชด.นำมาฝาก บางครั้งก็ไม่ต้องคาดหวังกับชีวิตมาก จนต้องอึดอัด ใช่ครับถ้าเราคาดหวังแล้วมันก็ผิดหวัง ไม่คาดหวังก็ไม่ใช่ครับทำอะไรลงไป เรียนหนังสือไปจีบสาวจีบบ่าวก็ต้องมีความคาดหวังแต่เราอย่าไปคาดหวังจนมากเกินไป ปล่อยให้ความผิดหวัง มันสอนให้เราเข้มแข็งบ้างก็ดีเหมือนกัน ใครที่บอกว่าความผิดหวังไม่ดี ความจริงเขามีดีอยู่นะครับ ทำให้เราโตขึ้นทำให้เราเข้มแข็งขึ้นทำให้เรามองปัญหารอบด้าน อย่างระมัดระวัง ไม่ต้องพิเศษเกินกว่าใคร แค่เก่งขึ้นกว่าตัวเราในอดีตเล็กๆน้อยๆก็พอแล้ว เอาตัวเราเป็นตัววัดนี่แหละครับ ไม่ต้องไปพิเศษเกินกว่าใคร แต่ขอให้เก่งขึ้นเก่งขึ้นกว่าเราในอดีตเอาตัวเรานี่แหละอดีตเราอาจจะไม่เก่งอย่างนี้ทำไม่เป็นเรื่องนี้แต่ทุกวันนี้โอ้สบายมากทำได้แล้ว สอบได้แล้วนักเรียนในสิบแต่ก่อนหน้านั้นโอ้ไม่ไหว <laughs> นะครับหนังสือหนังหาไม่อ่านความอดทนไม่เพียงพอ ความมานะพยายามไม่มีแต่ทุกวันนี้ต้องมาติวมาเรียนมาวิ่งมาสอบพละมาว่ายน้ำ จนผ่านมาได้ นั่นแหละครับคือความเก่งของเรามันเก่งขึ้นแล้ว มันดีมากกว่าอดีตที่ผ่านมาเลย เดี๋ยววันหนึ่ง เราจะเรียนรู้ ที่จะอยู่กับความไม่สมบูรณ์แบบ วันนี้อาจจะยังไม่สมบูรณ์ทุกอย่าง ก็มีดีบ้างเสียบ้าง แต่สักวันหนึ่งนะครับ เนื่องจากว่าประสบการณ์มากพอแล้ว เราก็จะ อยู่กับความสมบูรณ์แบบได้อย่างสบายใจ ไม่ต้องวิ่งตามจนมันเหนื่อย เพราะสุดท้ายเราก็จะหมดแรง เดินช้าบ้างก็ได้ พอมีแรงค่อยวิ่งกันให้เต็มที่ ทุกอย่างแหละครับมันขึ้นอยู่ที่การประมาณ ถ้าเราไป ออกแรงเต็มที่ ยังไงก็ต้องทันยังไงก็ต้องได้ ทุ่มมันเต็มที่ครับมันเหนื่อยครับผมวิ่งตามเขานี่มันเหนื่อย นะครับเป็นตัวของตัวเองดีกว่า ถ้าเราไปมัวแต่วิ่งตามเขาสุดท้ายแล้วเราก็หมดแรง ไม่ต้องวิ่งแล้วครับ เป็นตัวของตัวเรานี่แหละครับจะช้าบ้างเร็วบ้าง จะล้มลุกคลุกคลานบ้างก็ไม่เห็นเป็นไร พอเรามีแรงเราค่อยวิ่งต่อไป ในรูปแบบของเราอย่าไปวิ่งตามเขานะครับมันเหนื่อย สังคมมันเปลี่ยนเร็ว ไม่ต้องกลัวที่จะล้มเพราะแผลจากการล้มครั้งที่ร้อย มันจะไม่เจ็บปวด และครั้งต่อไป เราจะเดินหลบมันเป็น ใช่ครับตั้งแต่สมัยเด็กเหมือนกัน ปั่นรถจักรยานฝึกหัดนะครับล้ม ไม่รู้กี่ครั้งกี่ครั้งนะครับ แต่วันนี้นะครับ แผลจากการล้มครั้งที่ร้อยมันก็จะไม่เจ็บปวดละ นอกจาก อุบัติเหตุหนักๆนะครับ มอเตอร์ไซค์ซิ่งมอเตอร์ไซค์ล้มนะครับแขนหักขาหักโอ้ย <laughs> อันนั้นก็เกินที่จะเจ็บปวดแล้วนั่น เอาล้มด้วยระบบความคิดนะครับ ไม่ต้องไปเจ็บปวดถึงขนาดนั้นนะ ครั้งต่อไปเราก็จะได้เดินหลบเป็นเราก็จะได้ปั่นรถจักรยานเป็น เราก็จะได้ขับรถมอเตอร์ไซค์ระมัดระวังยิ่งขึ้น ปล่อยชีวิตให้เป็นไปในแบบที่มันอยากจะเป็นบ้าง <laughs> ปล่อยตามที่อยากจะเป็นบ้างอยากจะเป็นอะไรบ้างเลยครับ อยากจะเป็นนักร้องแต่ไม่เคยฝึกร้องเลยไม่เคยจับไมค์เลยแต่อยากจะร้องก็ร้องสิครับ ไม่มีใครว่า <laughs> ฝึกร้องเพลงนะครับเปิดเพลงมาเราก็ร้องคลอไป เดินไปไร่ไปนาไปสวนอาบน้ำ สบายสบายก็ร้องเพลงบ้างก็ได้ครับ ปล่อยชีวิต ให้เป็นอย่างที่มันอยากจะเป็น นะครับ ไม่ต้องสมบูรณ์แบบ ทุกท่านจงปรับใช้ในชีวิตประจำวันโชคดีทุกคนครับ มาถึงช่วงตระเวนข่าวชาวตชดวันนี้ยังติดตามสถานการณ์โควิดนะครับแล้วก็มีวัคซีนนะครับ ยังไม่มีวัคซีนตัวไหนที่ให้ผลโดยชะงัดนะ ก็คือหยุดนิ่งเลยครับสามารถหยุดฆ่าเชื้อตัวนี้ได้ยังไม่มี ในการป้องกันไวรัสสายพันธุ์นี้ได้อย่างชนิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกวันนี้เท่าที่ติดตามข่าวก็ยังมีวัคซีนยี่ห้อไหนๆของประเทศไหนนะฮะที่สามารถการันตีให้ผลได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นี้ก็ยังไม่มีด้วยซ้ำไป ที่สำคัญการนำมาฉีดทดลองเนี่ย นำมาใช้กับมนุษย์ ในหลายๆประเทศก็ยังไม่อาจยืนยันได้ว่า บังเกิดผลสัมฤทธิ์ในการป้องกันได้สักกี่มากน้อย คุณซูมจากหนังสือพิมพ์ไทยรัฐก็บอกว่าในกรณีของชิลี ประเทศที่มีการฉีดเป็นอันดับสามของโลกแต่กลับมาระบาดใหม่อย่างหนัก ทำให้หลายๆฝ่ายเริ่มสงสัยในคุณภาพของวัคซีน โดยเฉพาะสื่อที่สหรัฐอเมริกา ถือเป็นโอกาสในการตั้งข้อสงสัยไอ้เจ้าวัคซีนตัวนี้นะครับ ซึ่งเป็นคู่แข่งทางด้านการเมืองของสหรัฐอเมริกาแม้กระทั่งวัคซีนที่มาจากประเทศจีนเนี่ย วัคซีนส่วนใหญ่ที่ชิลีใช้ฉีดเป็นวัคซีนซิโนแวคจากจีน ล่าสุด The Wall Street Journal เสนอข่าวในทำนองที่ว่าชิลีใจเร็วเกินไปที่ด่วนคลายล็อกประเทศ รวมทั้งรีบเปิดประตูรับนักท่องเที่ยวจากต่างแดนหลังจากฉีดวัคซีน ซิโนแวค ของประเทศจีนเพียงเข็มเดียวเท่านั้น ปกติจะต้องมีกระตุ้นอีกหนึ่งเข็มนะครับ รวมทั้งประชาชนชาวชิลีที่ฉีดแล้วนี่ก็ประมาทด้วย และก็ลืมไปว่าวัคซีนนี้มันมีประสิทธิผล ก็ต่อเมื่อมันฉีดครบสองเข็มเท่านั้น อีกหนึ่งในสหรัฐอเมริกาก็รายงานว่าการที่ศึกษาโดยมหาวิทยาลัยแห่งชิลีเนี่ยพบว่าวัคซีนโคโรนาแวคของจีนให้ผลสัมฤทธิ์เพียง ห้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ หลังจากสองสัปดาห์ของการฉีดเข็มที่สอง และสำหรับเข็มแรกมหาวิทยาลัยพบผลสัมฤทธิ์แค่ สามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง อย่างไรก็ตามครับก่อนหน้านี้หนึ่งวัน กระทรวงสาธารณสุขของชิลีออกมาแถลงว่าแม้ฉีดวัคซีนจีนจะมีประสิทธิภาพในการป้องกันการติดเชื้อโควิด สิบเก้า แบบแสดงอาการได้เพียง หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ก็มีผลค่อนข้างดีสำหรับการรักษาผู้ที่ติดเชื้อที่มีการฉีดแล้ว เพราะสามารถป้องกันการเข้ารับรักษาตัวในโรงพยาบาลสูงสุดถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ป้องกันการเข้ารักษาตัวในห้อง ไอ ซี ยู ผู้ป่วยหนักได้ถึง แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ และก็ป้องกันการเสียชีวิตถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นคือกระทรวงสาธารณสุขชิลีออกมาพูดนะครับ ไม่ว่าผลการวิจัยของใครจะถูกจะผิด หรือเจตนาในการเสนอข่าวของสื่อมวลชนสหรัฐจะเป็นเช่นไรก็ตาม เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้และที่เกิดขึ้นกับหลายประเทศมีการฉีดวัคซีนหลายยี่ห้อ แต่ยังมีการระบาดค่อนข้างสูง รวมทั้งสหรัฐอเมริกาด้วย น่าจะเป็นข้อเตือนใจให้ชาวโลกได้เป็นอย่างดี วัคซีนอาจไม่ใช่คำตอบเดียวของการต่อสู้กับโรคโควิดก็เป็นได้ นั่นก็แปลว่าสงครามนี้ยังไม่จบ ยังต่อสู้กันอีกหลายยก ในขณะที่อาวุธที่มนุษย์พยายามคิดค้นก็ยังไม่สามารถใช้ปราบปราม หรือจัดการกับเจ้าโควิด สิบเก้า ได้อย่างราบคาบแต่ประการใด เมื่อเรายังไม่อาจใช้วัคซีนเป็นอาวุธ ได้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยอย่างนี้นะครับ อาวุธสำคัญที่สุดก็คือคาถา คาถาที่คุณหมอทั้งหลายท่านได้มอบให้เราตั้งแต่มันระบาดครั้งแรกเมื่อปี สองพันยี่สิบ นั่นก็คือจะต้องใช้ชีวิตอย่าง New Normal คือประมาทไม่ได้นั่น และอย่าละเลยเรื่องกฎกติกาต่างๆอย่างเช่นว่าสวมหน้ากากรักษาระยะห่างล้างมือบ่อยๆต้องทำสิ่งนี้ต่อไปเรื่อยๆการจะตกนะครับแล้วเราจะปลอดภัยจากเจ้าโควิดอย่าได้พึ่งหวังจากวัคซีนอย่างเดียวเราก็ต้องดูแลเราด้วยนะขอรับ มาถึงช่วงจ้องหน้าจอต่อหน้าหนึ่งกับรายการเสียงชายแดน เรื่องนี้ก็บอกว่ามีผึ้งนะครับผึ้งหลวงเนี่ย ทำรังอยู่บนต้นยางนา อยู่ในโรงเรียนในอำเภอเมืองเชียงใหม่ คนงานก็ไม่รู้ครับก็ไปตัดหญ้าอยู่ใกล้ๆฝูงผึ้งแตกรังครับทีนี้ ก็มารุมต่อยฝังเหล็กในไปทั่วร่างกาย ตัดสินใจวิ่งหนีไปไม่รอดครับงานนี้มาล้ม ผึ้งก็ยังรุมต่อยตามตัวจนเสียชีวิต คาด เพราะมีเสียงดังและก็มีกลิ่นน้ำมันจากเครื่องตัดหญ้านั่นเอง เกิดเหตุสลดใจนะครับ นายสุทัศน์นวลฟั่นอายุเจ็ดสิบสี่ปีคนงานโรงเรียน กาวิละ วิทยาลัยอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ ถูกผึ้งหลวงรุมต่อยนะครับนับร้อยตัวตามร่างกายและก็ที่ใบหน้า เหล็กในฝังทั่วตัว เสียชีวิตคาที่ เหตุเกิดบริเวณลานจอดรถในโรงเรียน ก่อนเกิดเหตุผู้ตายก็ได้ไปตัดหญ้าที่สนาม ใต้ต้นยางนาโดยไม่รู้ว่ามีผึ้งหลวงมาทำรังอยู่ก่อนหน้านั้นแล้ว ระหว่างนั้นคาดว่าผึ้งจะได้กลิ่นน้ำมันเครื่อง กลิ่นควันนะครับจากเครื่องตัดหญ้า ประกอบกับเครื่องตัดหญ้ามีเสียงดัง ทำให้ผึ้งตื่นตกใจแตกรัง ทำรังสูงไปประมาณสักสิบเมตรนะครับบินลงมารุมต่อย จนผู้ตายต้องวิ่งหนีจากจุดที่ตัดหญ้ามาล้ม นอนที่ลานจอดรถ ห่างจากต้นยางประมาณร้อยเมตร แต่ฝูงผึ้งก็ยังบินตามไล่มานะครับจนครูที่เห็นเหตุการณ์แจ้งกู้ภัยเข้ามาช่วยแต่เมื่อมาถึงก็เสียชีวิตเสียแล้ว ส่วนผึ้งก็ยังบินวนอยู่ไม่ได้ไปไหน จนต้องจุดไฟไล่ ถึงบินกลับรังไป ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ ผู้อำนวยการโรงเรียนกาลวิทยาลัยก็บอกว่าปกติก็จะมีการสำรวจตลอดนะ เพื่อความปลอดภัยและก็ไม่พบว่ามีผึ้งหลวงเข้ามาทำ มาทำรัง คาดว่าน่าจะผึ้งมา ทำรังใหม่ๆตอนช่วงที่ปิดเทอมนี่แหละ ขณะที่นายสุพัฒน์ผู้ตายก็ได้มาดูแลสถานที่ตัดหญ้าเป็นปกติ ไม่คาดคิดว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้ที่ผ่านมานายสุทัศน์ก็เป็นคนขยันทำงาน หลังจากนี้จะแจ้งให้ทางเทศบาลมาตรวจสอบดูรังผึ้งอีกครั้งหนึ่งเพื่อความปลอดภัยหากเปิดเรียนอาจจะเป็นอันตรายกับนักเรียนที่มาเรียน นับพันคนก็ อาจจะเป็นได้นะครับ ต้องมาย้ายรังผึ้งหนีเสียก่อน ครับนั่นก็คือเหตุที่เกิดขึ้นนะครับนำมาเล่าสู่กันฟังนะครับ เราท่านก็นำเรื่องราวเหล่านี้มาเป็นบทเรียนสอนใจมาเป็นบทเรียนทางสังคม มาเป็นบทเรียนในการทำงานของเรา เดินลอดต้นไม้ก็มองนะครับมองต่ำมองสูงมองให้รอบข้างเผื่อมีอะไร เราจะไม่ได้ผ่านไปจะไปแกล้งเขานะครับผึ้งต่อแตนผมเห็นมาเยอะนะครับเป็นข่าวเสียชีวิตมาก็จะเป็นอย่างนี้แหละนะครับก็ขอให้ระมัดระวังด้วยนะครับผม ครับมาถึงช่วงสุดท้ายจากทางรายการเสียงชายแดนเสียงตชดสิบห้าพี่น้องเฮาไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนะครับมื้อนี้สิพาไปเลี้ยงปลาครับผม เลี้ยงปลาดุกเด้อแม่เด้อ การเลี้ยงสัตว์ไม่ว่าจะเป็นชนิดไหน อาหารถือว่าเป็นต้นทุนหลักที่ เราต้องแบกรับภาระอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ต้องไปซื้ออาหารมาเลี้ยงเลยครับว่าจะไปเลี้ยงปลาดุกซะหน่อย ด้วยเหตุนี้เองหน่วยงานภาครัฐจึงมีงานวิจัยอย่างต่อเนื่องเกี่ยวกับการลดต้นทุนค่าอาหารสัตว์ เพื่อช่วยบรรเทารายจ่ายโดยเฉพาะอย่างยิ่งในยามที่วิกฤตโควิดเข้ามานี้ ล่าสุดกรมประมงได้พัฒนาสูตรอาหารลดต้นทุนช่วยเกษตรกรผู้เลี้ยงปลาดุก ที่สามารถลดต้นทุนค่าอาหารได้ถึง สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว พร้อมกับถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับผู้ที่สนใจ เพราะค่าอาหารเลี้ยงปลาดุกมีต้นทุนสูงถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ร้อยบาทนะครับจะ เสียเงินซื้ออาหารไปหกสิบบาทแล้ว สูตรอาหารนี้เป็นการดัดแปลงมาจากสูตรใช้หัวไก่สด หัวไก่หมักในการเลี้ยงปลาดุก ลูกผสมเพื่อผลิตเป็นอาหารที่เหมาะสมให้กับการเลี้ยงปลาดุกในฟาร์ม ใช้วัตถุดิบที่หาได้ง่ายในท้องถิ่นราคาถูก จากการทดลองใช้ก็พบว่าปลาดุกมีอัตราการเจริญเติบโตได้ดี ปลาดุกนี่เป็นปลากินเนื้อนะครับ ได้คุณภาพตามที่ตลาดต้องการ ปลาดุกมีขนาดใหญ่ โตเร็ว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับอาหารชนิดอื่นนะครับ จากเดิมก็ใช้โครงไก่มาบด เศษวัตถุดิบที่เหลือจากโรงงานอุตสาหกรรมอย่างเช่นว่าเศษขนมปัง เศษอาหารไก่กากมันวัว มาผสมรวมกันบด แล้วก็เอาไปโยนให้ปลาดุกนะครับ ทำให้เวลาให้อาหารปลาในบ่อนี่อาหารมันจะเหลว ละลายน้ำเร็ว ต้องใช้อาหารเยอะ น้ำในบ่อปลาก็เน่าเสียได้ง่าย แต่สูตรใหม่ที่ทดลองนี่นะครับ เขาบอกว่าได้ผลดี อาหารเลี้ยงปลาดุกสูตรกรมประมง สิบ กิโลกรัม มีส่วนผสมประกอบไปด้วยอาหารปลานิล ปลาดุกโปรตีน สามสิบถึงสามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ปริมาณ สามกิโลครึ่ง โครงไก่บด แปด กิโล เศษขนมปัง เศษอาหารไก่ สี่กิโลครึ่ง และก็มียีสต์ขนมปัง ห้าสิบ กรัม วิตามินและแร่รวม ห้าถึงสิบ กรัม ทำยังไงต่อครับทีนี้ ก็นำวัตถุดิบเหล่านี้แหละครับมาบดรวมกัน ทำให้ได้อาหารปลาที่เหนียวเป็นก้อน เหนียวคงมาจากขนมปังนะครับ ไม่แตกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยเหมือนแต่ก่อน แล้วก็น้ำไม่เน่าเสียง่าย ทำให้ไม่ต้องเปลี่ยนถ่ายน้ำบ่อยๆ นั่นแหละครับ สูตรอาหารปลาที่เราเลี้ยงนะครับ ก็ประยุกต์ใช้กับปลาอื่นๆก็ได้นะครับ ถ้าเราเลี้ยงปลาที่บ้านนะครับ เป็นบ่อพลาสติก หรือบ่อซีเมนต์เราธรรมดาเล็กๆน้อยๆก็ซื้ออาหารปลาดุกมาเลี้ยงได้ แต่ถ้าท่านไปเลี้ยงที่บ่อนะครับ หมื่นตัว สองหมื่นตัว ท่านใช้วิธีนี้เลย มันจะง่ายนะ เรามาบดเองครับ บดเองนะครับ เป็นสูตรของกรมประมงเขา เราก็มาผสมเองก็ได้ พอลดต้นทุนได้ครับ ทีนี้เราก็จะสามารถมีเงินเหลือจากการที่นำเงินไปซื้ออาหารมาเลี้ยงปลาดุกบ่อยๆนะครับ ต่อจากนี้ไปเราก็ใช้วิธีนี้นะครับ คิดว่าหลายๆคนที่ได้รับฟังก็คงจะเป็นประโยชน์จากทางรายการเสียงชายแดน เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยห้า ตชดจังหวัดยโสธร มาถึงช่วงนี้ก็หมดเวลาอีกแล้ววันนี้ ผมธิติพันธ์ทองดีเจริญชัยนะครับ อย่าลืมมาพบกันที่หน้าเสียงชายแดน แฟนเพจทาง Facebook และก็ Facebook กลุ่ม ศูนย์ข่าวชาวตชดเรามีข่าวใหม่ให้ทุกวัน ขอบคุณทางทีมงานนะครับ รักเธอประเทศไทย ผมธิติพันธ์ทองดีเจริญชัยจากลา โชคดีมีความสุขสวัสดีครับ